สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง วอร์ซอฟ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในพื้นหลังที่ค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตาเนาะเพราะว่าผมเพิ่งทำที่แขวนปืนมาใหม่นะครับ ซึ่งมันจะได้ดูมืออาชีพกว่านี้นิดนึงเนาะเพราะปกติเราจะ รีวิวใน พื้นหลังแบบกันดั้มใช่ไหมอันนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับวันนี้น้องผมอาจจะไม่ได้มารีวิวปืนนะครับ เพราะว่าปืนเพิ่งรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมาเป็นธีมให้ความรู้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่กำลังจะเข้าสู่วงการ Airsoft นะครับ แล้วจะได้รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วกันเนาะสำหรับคนที่จะมาเล่นแบบค่อนข้างที่จะจริงจังนะครับสำหรับคนที่จะกำลังหาซื้อ อุปกรณ์นะเครื่องแต่งกายอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า อุปกรณ์แบบไหนสามารถใช้ในสนามได้และแบบไหนใช้ไม่ได้นะครับ เพื่อที่แบบว่าลงสนามไปจะได้ ไม่โดนกรรมการไล่ออกมาจากสนามนะฮะ อ่ะทีนี้อุปกรณ์เนาะอย่างที่เรารู้กันนะครับ มันก็จะมีอยู่หลายหลายแบบนะครับ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์เฉพาะของมันนะฮะถามว่าใส่แบบแบบนี้ลงไปได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ มันไม่ได้ผิด แต่ ก็ไปไปทนเจ็บเอานะเออผมใช้คำนี้เลยก็ไปทนเจ็บเอาข้างหน้านะฮะซึ่งวันนี้ ถ้าไม่อยากจะเจ็บแบบนั้นนะครับ ก็ซื้อตามที่ผมบอกแล้วกันนะครับ มันจะช่วย save คุณได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะจริงๆอ่ะผมเคยพูดไปในคลิปที่ผมไปยิง bb gun แล้วนะครับ แต่วันนี้จะมาทำเป็นคลิปแยกแล้วกันเนาะเผื่อใครไม่ได้ไปดูในคลิปนั้นนะฮะ อ่ะเริ่มจากที่อย่างแรกนะครับ เสื้อผ้าที่เราใส่ลงไปเนาะถ้าเป็นปกติคุณเห็นผมใส่เป็น combat combat suit ลงนะครับแต่ถามว่าในสนามจริงๆมีคนที่ใส่ลงเยอะไหม ก็มีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นส่วนสำคัญเบอร์นั้นน่ะนะเข้าใจไหมคือคือยังมันยิงโดนมันก็ยังเจ็บอยู่ดี เพราะว่าเสื้อมันไม่ได้หนานะครับ มันเน้นมาที่ ความคล่องตัวของเราตอนลงสนามซะมากกว่า เพราะนั้นก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสในในเรื่องของเสื้อที่ใส่ลงสนามเนาะผมก็เลยไม่ผมเลยข้าม combat suit ไปนะครับ แล้วก็กางเกงด้วยนั้นคุณจะใส่อะไรก็ได้ จะใส่ขาสั้นก็ได้นะครับถ้าสนามไม่ได้ห้ามก็ใส่ไปเลย แต่ถ้าโดนยิงขาก็ก็ช้ำห่อเลือดได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันแสบถึงเบอร์นั้นเลย ขนาดใส่แบบว่ากางเกงยีนขายาวเอาไม่อยู่นะครับโคตรแสบ อ่ะมาเริ่มกันที่เล็กสุดนะครับ มือมือของเรานะฮะเป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงโดนยิงเป็นลำดับต้นๆเนาะและผมบอกได้เลยว่ามือเป็นส่วนที่เจ็บโคตรๆนะครับเวลาโดนยิงเข้าไปปุ๊บคุณจะรู้สึกแบบมือสั่นเลยนะครับ เวลาโดนยิงเพราะนั้นถุงมือเป็นส่วนที่จะช่วย save คุณได้พอสมควรนะครับอ่ะมาดูถุงมือนะครับถุงมือ ถุงมือมันจะมีอยู่สองแบบเนาะก็คือแบบที่เป็นถุงมือเต็มมือกับเปิดนิ้วนะครับ แบบที่ผมใช้อ่ะแบบแบบนี้นะครับคือคือไม่เต็มมือเนาะเวลาเราใส่ไปมันจะเป็น เดี๋ยวผมใส่ให้ดูผิดข้าง อ่ะผมใส่ให้ดู ของผมอ่ะมันใส่ไปแล้วมันจะ เนี่ยเนี่ยนิ้วมันจะออกมานะครับปึ๊บอย่างนี้เห็นไหม นิ้วมันจะออกมาอย่างนี้ข้อดีคือเวลาเราเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมันไม่จำเป็นต้องถอดถุงมือไงแต่ถ้าแบบเต็มมืออย่างเงี้ยมันก็จะแบบเล่นโทรศัพท์ค่อนข้างลำบากเนาะเพราะว่าบางทีผมไปในสนามก็เลื่อนกล้องเลื่อนอะไรนะครับ อันเนี้ยมันก็ดีตรงตรงความสะดวกสบายตรงนี้แหละแต่ข้อเสียนะครับอย่างที่เห็นคือมันมี safe ตรงนี้เนาะเวลาโดนยิงตรงเนี้ยมันจะไม่เจ็บตรงนี้ก็ก็ก็เจ็บอยู่แต่ไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ไอ้ส่วนที่มันล้ำออกไปเนี่ยนิ้วผมเนี่ยนะครับมันจะโดนเต็มๆแล้วมันจะโคตรเจ็บเลยนะครับถามว่า อันที่มันเต็มนิ้วอ่ะมันเจ็บไหมก็ต้องบอกว่ามันก็ยังเจ็บอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะ ลดแรงปะทะลงได้นิดนึงเนาะอ่ะทีนี้ทำไมมันถึงเจ็บกว่าส่วนอื่นนะครับ ทำไมผมถึงเน้นส่วนนี้แล้วกันเนาะอ่ะผมผมยกตัวอย่างนะฮะเวลาเราเราเราลงไปยิงในสนามเนาะมือเราเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่จะค้ำหน้าเราเสมอเนาะเวลาเราจับอย่างนี้เห็นปะมันจะค้ำมือเราจะค้ำไปที่กริปเสมอนะครับแล้วเวลาเราโผล่อะเอียงข้างไปอะ ส่วนแรกที่ที่ฝั่งตรงข้ามเห็นอะคือมือเรานะครับคือมือเราไม่ใช่หน้าเราเนาะเวลาเขาเล็งยิงเขาจะเล็งยิงตำแหน่งที่โผล่มาก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะเล็งช่วงบริเวณหน้าอกนะครับปืนเราจะอยู่หน้าอกพอดีพอศัตรูยิงมาปุ๊บ อะไรโดนก่อนล่ะนิ้วไง ปังปังปังสี่นิ้ว เรียบร้อยนะครับปวดเลยเนี่ยเพราะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับวางแป๊บนึง อย่างที่ผมบอกนะครับถุงมือก็เป็นส่วนที่สำคัญเนาะอย่าอย่ามองข้ามนะครับแต่แต่แต่ถามว่าสนามบังคับใส่ลงไหมก็ไม่ได้บังคับเนาะอันนี้แล้วแต่ถนัดแต่ก็เจ็บนะอันนี้ผมเตือนไว้นะครับอันนี้เริ่มจากถุงมือก่อนไปแล้วเนาะทีนี้มาดูในส่วนของอันนี้แล้วกันมีคนถามมาเหมือนกันนะครับว่าแว่นตาแบบไหนใส่ลงสนามได้บ้างนะครับคุณจะอ่าปกติเนาะเราใส่แว่นแว่นประมาณนี้แว่นสายตาประมาณนี้นะครับของ Airsoft ก็มีนะประมาณนี้นะครับแบบเนี้ยถ้าเป็นนิชดาเขาจะไม่ให้ลงนะครับเนื่องจากว่าแว่นนะมันจะมีสเปซตรงนี้ นะครับตรงใต้ตรงใต้แว่นเนาะแล้วก็ บางทีอ่ะเขาไม่รู้ว่าแว่นพวกเนี้ยนะครับ มันได้คุณภาพหรือเปล่าเนาะบางทีโดนยิงเข้าไปปึ๊บปั้ง เศษแว่นแตกเข้าตาบอดอีกนะครับเพราะนั้น ทุกสนามเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้ใช้เป็นแว่นแบบแบบครอบหรือแบบแบบหน้ากากไปเลยนะครับแล้วถามว่าคนใส่แว่นเนี่ยสามารถเล่นได้ไหม เล่นได้นะครับผมผมผมยืนยันว่าผมใส่แว่นเล่นนะครับแต่ความลำบากนิดนึงคือเวลาเราใส่แว่นเนาะเราต้องดูแว่นนะครับเราต้องดูแว่นที่มีความหนาแบบนี้นี่มีฟองน้ำนะครับยื่นออกมาเพื่อที่เราจะใส่ ครอบแว่นไปได้นะครับก็ใส่อย่างนี้เลยครอบไปเลย นะครับแต่ปัญหาก็คือเราจะลำบากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเวลาแต่งตัวนิดนึงก็คือเราต้องมานั่งจัด นะครับจัดให้ให้ไอ้แว่นหาเนี่ยนะครับแว่นป้องกันเนี่ยไม่กดแว่นเราจนจนเกินไปเนาะบางทีกดจนแบบทับไปตาหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะลำลำบากนิดนึงแต่ว่าเรื่อง safety เนี่ยคือคือดีเลยนะครับมันเป็นพลาสติกที่ที่เหนียวนะครับมันไม่แตกเพราะนั้นก็ อ่าอันนี้แนะนำเนาะกับอีกแบบหนึ่งที่คุณจะเห็นนะครับก็เป็นแบบตะแกรงนะครับเป็นตะแกรงเป็นรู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 อันนั้นไม่แนะนำนะครับคือด้วยความที่ปืนมันแรงอ่ะเวลายิงปุ๊บไอไอไอตะแกรงอ่ะมันบุบเข้าไปนะครับซึ่งมันมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงที่ไอไอเศษตะแกรงอ่ะมันจะมาทิ่มตาได้เพราะนั้นไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเลย เอามาใช้แบบแบบนี้ดีกว่าอันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับร้อยสองร้อยเองเนาะเพราะนั้นเลือกอันที่มันแบบ safe เราได้จริงๆดีกว่า นะครับทีนี้อันต่อมา อันนี้สำคัญสำคัญมากบางคนอาจจะละเลยไปนะครับแต่สำคัญมากคือบางคนอาจจะได้เห็นคนที่เขาแต่ง airsoft เนาะบางคนอ่ะมันดูเหมือนเขาไม่ได้ใส่เครื่องป้องกันปากเนาะเพราะเขาใส่แบบ ไอ้โม่งเงี้ยแล้วก็คุมไปอีกทีหนึ่งแต่จริงๆอ่ะคือเขาอาจจะมีอะไรกันอยู่ด้านในนะครับไม่ไม่แนะนำที่จะไม่ใส่ลงนะครับอันนี้คือตะแกรงกันปากกันปากอันอันนี้ผมสั่งสั่งจาก Idol Gear มาเนาะแต่มันจริงๆมันไม่จำเป็นต้องแบบนี้นะเอาเท่นะครับผมชอบเท่ๆอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมมันจะเป็นตะแกรงนะครับด้านในเอาไว้สำหรับกันลูก บี บี เลยนะครับถามว่าอันนี้ทำอ่ะพี่เพิ่งบอกไปไม่ใช่เหรอว่าตะแกรงมันไม่ดีมัน มันอันตรายอะไรเงี้ยคืออันนั้นอ่ะมันพูดถึงลูกตาไงใช่ไหมลูกตาเป็น soft spot อ่ะซึ่งมัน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 สามารถโดนแบบเศษอะไรเข้าตาแล้วมันไปบาดกระจกตาได้นะครับแต่นี่คือคือส่วนปากแล้วเพราะนั้นมันมันไม่ได้ นั่นขนาดนั้นอ่ะมันมันไม่ได้ต้องต้อง protect ถึงระดับลูกตานะเพราะนั้นใส่ใช้ตะแกรงได้นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัว อ่ะก็เป็นตะแกรงมาเลยเนาะถ้าเอาเป็นวัสดุที่แข็งแรงหน่อยก็พอนะครับแค่ยิงแล้วมันไม่ไม่แตกง่ายก็พอนะครับเวลาเราใส่เราก็จะใส่แบบ จริงๆส่วนใหญ่มันจะเป็นใส่แบบนี้เนาะก็คือ ปึ๊บรัดเข้าไป อ่ะและไอเนี้ยนะครับอย่าไปใส่อย่างนี้นะใส่หลังใส่หลังตรงตรงหลังหัวไม่ได้นะครับให้ดึงขึ้นมาบนหัวอย่างนี้ รัดบนหัวไปเลย อ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อที่ว่าบนหัวมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีสเปซให้ให้ยางมันทำงานเต็มที่นะครับมันก็จะกันปากเราได้ดีกว่าเนาะเพราะไม่งั้นถ้าเราไปรัดหลังหัวเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่า ไอยางอ่ะมันจะค่อยๆล่นลงไปนะครับแล้วมันจะอันตรายได้เนาะเผื่อมันหลุดกลางสนามอะไรเงี้ยยิงปากมามีนะครับฟันหักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับลูก บี บี ไม่ได้เป็นลูกที่แบบ เบาเป็นลูกเจลนะครับมันหนักมันหนักอยู่นะหนักอาจจะมวล ศูนย์จุดสองห้า อย่างเงี้ยนะครับความเร็ว สี่ร้อย ฟุตก็ทำให้ฟันคุณแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยนะอ่าจบแล้วนะครับสำหรับอ่าตัวตัวปากตัวปากไปแล้วทีนี้ก็มาถึงหมวกบ้างหมวก แล้วหลายคนถามว่าหมวกเนี่ยจำเป็นต้องใส่เต็มแบบนี้เลยไหม จริงๆเนาะเอาจริงๆจากประสบการณ์นะครับไม่จำเป็นเนาะคุณไม่จำเป็นต้องใส่หมวกเลยก็ได้นะครับไม่มีใครว่านะฮะไม่มีใครว่าเลยซึ่งผมเนี่ยลงสนามครั้งสองครั้งแรกอ่ะผมไม่ใส่นะครับแล้วทำไมแล้วคุณอาถามแล้วทำไมพี่ถึงเปลี่ยนมาซื้อหมวกล่ะติดกล้องใช่ไหม ก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นหลักเนาะประเด็นหลักคือผมอ่ะครั้งแรกอ่ะผมโดนยิงหัวกระบาลอ่ะ ปัง เบิ้ลสองรอบปูดเลยอ่ะคือมันแรงมากยิงมันจากสุดสนามอ่ะโดนหัวก็คือยังปูดอยู่นะเพราะนั้นมันเจ็บก็เลยโอเคเราซื้อหมวกดีกว่าเนาะหมวกพวกนี้มันจะแข็งนะครับหมวกพวกนี้มันจะแข็งเพราะนั้นเวลาโดนยิงอ่ะคุณจะได้ยินเสียงแปะแต่ว่าไม่รู้สึกเจ็บนะครับเพราะนั้นไอ้หมวกพวกนี้มัน safe จากความเจ็บปวดจากลูกบีบีได้และนอกจากนอกจากลูกบีบีแล้วนะครับเวลาเราสะดุดล้มหกล้มเลยอย่างเงี้ยนะครับหมวกพวกนี้มันยัง save แรงกระแทกให้เราได้ด้วยนะครับมันทำหน้าที่คล้ายๆหมวกกันน็อกนั่นแหละนะฮะซึ่งก็แข็งแรงเนาะอันนี้เป็นหมวกฟาสนะครับซื้อจากร้านไหนก็ ขอไม่บอกนะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เพราะนั้นไม่บอกนะฮะอ่ะแล้วก็มีอันนี้นะครับหมวกฟาสข้อดีคือมันจะมีแบบว่าตัวติดกล้องมาด้วยเนาะเผื่อใครอนาคตอยากจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องแบบเอาตัวรัดหัวมาเนาะมันน่ารำคาญอันนี้ก็คือเราใส่กล้องไปได้เลยจบนะครับประมาณนี้เนาะหมวกฟาสก็มีหลายทรงนะครับไปดูเอาได้อันนึงก็เจ็ดแปดร้อยจนถึง สองพัน เนาะ สองพัน มันก็จะดีขึ้นมาหน่อยเออแต่ผมใช้แค่ประมาณเจ็ดแปดร้อยพอละนะครับไม่จำเป็นต้องต้องแพง อ่ะแล้วถามว่าหมวกแก๊ปได้ไหม หมวกแก๊ปได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้หนาเนาะหมวกแก๊ปมันไม่ได้หนาเวลาโดนยิงก็อาจจะเจ็บได้นะครับแต่ก็ก็ยัง safe กว่าโดนหัวจังๆอ่ะเออนึกออกป่ะก็ก็แนะนำลงสนามไปก็ใส่หมวกไปด้วยนะฮะ อ่ะ ทีนี้หมวกไปแล้ว แว่นแล้วอันนี้แล้วเนาะทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ หลายคนน่าจะถามถึงความจำเป็นของมันเหมือนกันนะครับเวสนะครับหรือเสื้อเกราะกันกระสุนเออนี่เดี๋ยวมีคนถามว่า เอ้ยเล่น bb gun มันไม่ได้โดนกระสุนจริงจะใส่เสื้อเกราะกันกระสุนลงไปทำไมวะ เออก็ใช่ครับผมเราเราเราไม่ได้ไปยิงปืนจริงทำไมเราต้องใส่ใช่ไหม คือจริงๆอ่ะเวสนอกจากความเท่แล้วอ่ะนะครับข้อดีของมันคือเราพก magazine สำรองไปได้เนาะก็คือทุกเวสอ่ะมันจะมีช่องสำหรับใส่แม็กมานะครับแล้วแต่แล้วแล้วแต่เราจะโมเลยนะครับช่องมันใส่แม็กมันก็จะมีหลากหลายแตกต่างกันไปนะครับอย่างอันนี้ก็ของซอง เอ็ม สี่ นะครับของผมก็ใช้เป็นของ อ่าผมไม่บอกค่ายแล้วกันนะครับหลายหลายคนในวงการน่าจะรู้อยู่เนาะอันนี้ก็เอาไว้ใส่ magazine เนาะอันนี้ได้สามช่องนะครับแล้วถ้าสมมุติไม่ใส่เป็นไรไหมนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่มีใครว่าคุณคุณจะไปแม็กเดียวทั้งเกมใส่เสื้อยืดอะไรไม่มีใครว่านะครับอย่างปืนไฟฟ้าอย่างเงี้ยเนาะปืนไฟฟ้าปืนแก๊สสี่ สี่แม็กอะยังไม่เท่าไฟฟ้าแม็กเดียวเลยแม็ก stand อะนึกออกปะแม็ก stand คือร้อยห้าสิบ ประมาณเนาะผมประมาณนะกะกะประมาณร้อยห้าสิบนัดนะครับแต่ไอ้แม็ก magazine แก๊สอย่างเงี้ยสามสิบอ่ะสี่แม็กยังไม่เท่ามันแม็กเดียวเลยอ่ะเพราะนั้นไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับแต่ใส่ไปก็ดีข้อดีของมันคือมันกันเราเจ็บได้เนาะเวลาเราโดนยิงนะครับเวทมันจะช่วยซับซับแรงไปซับแรงจากกระสุนไปได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่าแนะนำให้ใส่ไหมก็ก็แนะนำนะครับมันจะได้ไม่ไม่เจ็บตัวเนาะอะไรอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็คือเวสซึ่งเวสผมซื้อราคาแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะไม่ได้เป็นเวส เป็นเวสแบรนด์หรืออะไรเลยนะครับ บางคนอาจจะแบบ ติดติดภาพจำว่าเอ้ยเล่น bb gun ยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยมันต้อง มันต้องแพงใช่ป่ะจริงๆอ่ะคือเราสามารถที่จะ manage ได้นะครับว่าไม่จำเป็นต้องต้องแพงอาจจะไปซื้อของมือสองก็ได้เนี่ยแต่ผมอย่างผมเนี้ยเออมือสองก็ได้นะครับเอาแค่พอใช้ได้ก็พออันไหนที่ไม่ที่ที่ไม่จำเป็นที่ต้องไป spend เงินกับมันขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นนะครับปืนอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะซื้อมือหนึ่งบางกระบอกแต่บางกระบอกผมก็ซื้อมือสองนะเพราะว่าเอาเอาเงินอะไปไปลงกับอย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับอุปกรณ์พื้นฐานพื้นฐานแล้วกัน อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับซองซองปืนพก อันนี้ก็แนะนำให้ให้ซื้อไว้นะครับแต่ซองปืนพกมันจะมีหลายแบบเนาะแบบ fast ก็คือแบบปลดเร็วนะครับอ่าเดี๋ยวผมหยิบปืนพกก่อน แบบแบบ fast คือไงนะครับอันนี้คือซองปืนพกปืนปืนกล็อกนะครับเวลาเราใส่ใช่ไหมปึ๊บได้ยินเสียงแก๊กใช่ไหมครับนี่คือมันล็อกแล้วนะครับก็คือเราดึงไม่ออกแล้วเวลาจะดึงเราคือเรากดปุ่มนี้ปึ๊บแล้วก็ดึงออกไปได้เลยนะครับอันนี้คือแบบ fast ซึ่งนิยมกันมากเนาะเพราะว่ามันมันง่ายนะครับมันง่ายในการ ดึงเข้าดึงออกอ่ะเออประมาณนั้นนะครับเห็นไหมดึงปุ๊บออกได้เลยนะแป๊บเดียวนะครับศัตรูมาปุ๊บก็ดึง ไปได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกแบบนึงเนาะเป็นเป็นแบบเก่าแล้วนะครับก็คือเป็นแบบตีนตุ๊กแกแล้วก็ แล้วก็แบบดึงรัดเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นข้อดีก็คือมัน มันได้กับทุกปืนพกไงเพราะว่ามันมันปรับไซส์ของมันได้แต่นั่นแหละนะครับเวลาเราดึงอ่ะมันจะดึงลำบากต้องมานั่งปลดปลดตีนตุ๊กแกกว่าจะดึงกว่าจะอะไรนะครับแล้วผมเคยใช้แบบนั้นแล้วผมไปวิ่งในสนามแล้วปืนตกหาย <laughs> ดีไม่ดีไม่หายแบบว่ามีคนเจอนะแล้วก็ส่งคืนให้ขอบคุณมากนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าซองปืนพกเนาะแล้วก็ สาย สายแขวนปืนนะสายสะพายปืนก็จะมีสองแบบนะครับก็มีแบบสองจุดกับจุดเดียวเนาะอันนี้จะเป็นแบบน่าจะจุดเดียวนะครับสำคัญไหม ไม่ได้จำเป็นแต่มีไว้ก็ดีนะครับเวลาเราวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเล่นในสนามเนาะเราจะมีปืนสองกระบอกใช่ป่ะปืนยาวกระบอกหนึ่งปืนสั้นกระบอกหนึ่งเนี้ยเวลาเราจะสวิตช์เป็นปืนสั้นอ่ะ เราจะต้องถ้าไม่มีสายเนี่ยนะครับเราต้องวางปืนไว้กับพื้น แล้วก็ดึงปืนพกออกมา ซึ่งมันช้าบางคนก็เลยจะติดไอเนี่ยนะครับกับพานท้ายแล้วก็หน้าปืนเพื่อที่จะโอเคศัตรูมาใช่ไหมก็ปล่อยดึงปุ๊บแล้วก็ยิงปีปืนพกก็ยิงเลย โดยที่ปืนไม่จำเป็นต้องวางนะครับ มันทำให้มันเร็วขึ้นนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกียร์พื้นฐานเนาะอ่ะอันนี้อีกอันหนึ่งผมแถมให้ อ่าอันนี้ก็เป็น ข้อดีของเวสอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเนี่ยซื้อแบบนี้มานะครับ ซื้อเป็นเกียร์แบบนี้มาเลยนะครับ มาถึงก็ เวลาเราจะเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนปืนหรือเปลี่ยนเปลี่ยนเออเปลี่ยนปืนที่จะเล่นอย่างเงี้ย เราก็เอา magazine อะใส่ไว้ในในเพาแบบนี้เลยนะครับ มาพอเราจะเปลี่ยนปืนใช่ไหมเราก็เอาอันอันที่เราไม่ใช้ออกก็ดึงออกเลย แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์เข้าไปใส่นะครับแค่นี้เองง่ายและเร็วเนาะเออประมาณนี้นะครับอ่ะและนี่ก็คืออุปกรณ์พื้นฐานเบื้องต้นสุดๆนะครับ นี่ไม่ได้รวมถึงรองเท้านะ จริงๆรองเท้าก็ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ ให้ซื้อรองเท้าที่มัน ผมไม่แน่ใจมันเรียกรองเท้าอะไรอะรองเท้าที่มันไม่มันกันมันกันลื่นอะเพราะว่าในสนามอย่างเช่น speed mill อะไรอย่างเงี้ยนะครับลูก บี บี มันจะอยู่ตามพื้นเนาะซึ่งมันทำให้ลื่นง่ายนะครับ ก็ไปไปดูไปหาข้อมูลเอานะครับ ว่าต้องใช้รองเท้าประเภทไหนเนาะเอออันนี้ผมไม่ไม่เซียนนะครับ เพราะว่าผมใช้รองเท้าก็ผ้าใบปกติ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปสนามลักษณะนั้นเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ เกียร์เบื้องต้นเนาะแล้วเดี๋ยววันหลังนะครับอ่าวันหลังผมจะพาทัวร์ห้องนี้แล้วกันนะครับหลังหลังจากที่เราทำผนังผนึงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง วอร์ซอฟ กันมาจนถึงวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ หกร้อยสิบห้า sub เข้าไปแล้ว ผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลย เราใกล้จะถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ ผมจะพยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Airsoft มาให้ดูเยอะๆนะครับ สงสัยอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ สนใจ Airsoft หรือว่าหาปืนกระบอกไหนอยู่นะครับ ถ้าเป็นอ่า Airsoft เนี่ยผมอาจจะช่วยหาให้ได้นะครับ ยังไงก็ลองติดต่อมาก็ได้นะครับ ในอนาคตนี้เดี๋ยวจะมีรีวิว ปืนไฟฟ้าด้วยนะครับ ใกล้จะมาแล้ว เป็นตัวที่ผมบอกได้เลยว่าคุณคุณน่าจะชอบกันมากนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ